สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะฝากถึงทันเขาแดงหน่อย ได้ข่าวว่ามันจะไฟกับผม นัดสถานที่มาเลย ไอ้สลัด ไม่ว่าจะที่ไหน อย่างไร พามากี่คน ผมไม่กลัว เดี๋ยวได้รู้กัน ได้ไม่เป็นสุข มึงเข้าใจปะ ไอ้เหี้ย มึงอะอย่ามาเก๋า กูอะเสือตัน ไอ้สัตว์ มึงดูลายสักกูก่อน ไอ้เหี้ย มึงเห็นไหม ชินจัง ไอ้สัตว์ มึงถามเพื่อนกู มึงจะเอานัดสถานที่ นัดกับเพื่อนกูเลย
เอ้ย ฝากถึงไอ้ทันหน่อยนะ ได้ข่าวว่าเก๋าเองเหรอ ฮะ เออ เห็นว่ามีทีมงานเก๋าๆ หลายคนเหรอวะ ใครยิงอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงวะ
เออ บอกเงียบๆ หน่อยดิ เออ ตามมาเลย ไอ้เหี้ย กองนุ้ยก็ได้ ไม่มีถิ่นใคร มึงเข้าใจปะ
ได้แล้ว
มึงเข้าใจปะ มึงเข้าใจปะ ฮะ ได้นะ เออ ฝากแค่นี้แหละ ไม่อยากจะพูดมาก
ไอ้เหี้ย มึงอย่ามาทำเข้มในโลกอินเทอร์เน็ต กูไม่ชอบ มึงอย่าทำตัวเป็นแดงใบเล่ มึงรู้ปะ แดงใบเล่อะไร แดงใบเล่
แม่มันเป็นกะหรี่
เออ แม่มึงเป็นกะหรี่ มึงเข้าใจปะ กูจะบอกไว้
นักเลงคีย์บอร์ด
แม่ง มึงอย่ามาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดมาด่ากูนะ กูไม่ชอบ ถ้าจะมัดรวมก็มัดรวมกันให้หมด
ไอ้บอสไอเออะ เออ ไอ้บอสไอเออะ
บอกพ่อ บอกพ่อด้วยทัน อย่ามั่วในเฟซบุ๊กนักเลง
เออ
เออ
เนี่ย กูก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ กูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวแม่งเป็นหลักฐานอีก
เดี๋ยวเจอกัน เจอกัน
เจอกัน เจอกันสัตว์
ของนุ้ยนะมึง
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
มึงอย่าทำแบบ